คุณแม่
อืม
ลูกมาแล้ว
ค่ะ
ลืมตาสิคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
<laughs> คิดถึงกันไหมคะ
คุณค่ะ
คิดถึงนะ เออดูแขนเป็นไรเนี่ยทำไมสั่นจังหืม ทำไมสั่นจัง
เออสั่นสั่นเอง
ป้าเอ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 าผ้าเช็ดหน้าให้สดชื่นหน่อย ทานข้าวไหมคะ เตรียมข้าวมาให้แล้วค่ะ
ทานสิคะแกงแกงแล้วอ่ะ
ค่ะ อะไรนะ
แกงแล้วอ่ะ
มีสิ แกงมี เตรียมมาให้แล้ว ทำไมสั่นจังคะ หนาวเหรอ
สั่นเอง
สั่นเอง อ้าว มองกล้องหน่อย ลืมตามองกล้อง เห็นยัง
เห็นแล้ว
อ่าสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับก่อน
สวัสดีแท็กซี่แฟนคลับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของคุณย่า
ค่ะ
อ่าพูดสิ
เอฟซีแฟนคลับของคุณย่า
อ่า คิดถึงคุณย่าไหมคะ
คิดถึงคุณย่าไหมคะ
คุณย่าเริ่มหายดีแล้วค่ะ
คุณย่าเริ่มหายดีแล้วค่ะ
อ่า กำลังใจคุณย่าดีไหมคะ
ขอบใจคุณย่าดีไหมคะ
ดีสิ <laughs> วันนี้คุณย่าอารมณ์ดีนะคะ วันนี้คุณย่าอารมณ์ดีค่ะ วันนี้คุณย่าอารมณ์ดีใช่ไหมคะ ไม่เหวี่ยงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ โอเค พี่เกอัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ คุณแม่ชูสองนิ้วบ๊ายบาย เอฟ ซี แฟนคลับหน่อย ชูสองนิ้ว โอ้ สั่นเลย ทำไมมือสั่นอย่างนั้นนะ หรอ โอเค โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ
เออไม่สน